ช่วงล่างนุ่มตัวเครื่องอึดถึกทนนะคะ ฟังก์ชันครบๆต้องคันนี้เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota CH-R รถปี สองพันสิบแปด เครื่อง หนึ่งจุดแปด มิตร ท็อปสุดของตัวน้ำมันเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนมาล็อตที่แล้วเนาะราคาดีๆเนี่ยมาไม่ทัน มาล็อตนี้ราคาดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเท่านั้นนะ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ปกติเนี่ยเลขไมล์ประมาณเนี้ย ห้าแสนสองหมื่น ห้าแสนสามหมื่น ห้าแสนสี่หมื่น ต้องมีแน่นอน แต่คันนี้ราคาเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆรอบที่แล้วไม่ทันไม่เป็นไรรอบนี้นะมาเป็นเนื้อคู่เขาได้เลยนะคะ ราคาดีมากคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ท่านไหนนะคะ สนใจเดี๋ยวทรายพาไปชมแบบทุกซอกทุกมุมเลยดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่กำลังมองหารถเก๋งคุณภาพเอาไว้ใช้งานทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอัลติสมือสองทรายเพชรยนต์นะคะ กับสายที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์ อาจจะสงสัยนะคะว่า CH-R มาอยู่ในช่องอัลติสได้ไง คือคันนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องอึดถึกทนเครื่องยนต์เดียวกันกับตัวอัลติสเลย แต่ว่าจะเป็นอัลติสเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด มิตรอัตราเร่งดีมากนะคะ แล้วก็โครงสร้างเนี่ยเป็นโครงสร้าง ที เอ็น จี เอ นะคะ โครงสร้างเหล็กหนา สาม ชั้นนะคะ ได้มาตรฐานระดับโลกเลยนะ อันนี้คือถ้าเป็น โครงสร้างเนี้ยนะคะแบบเนี้ยแบบเดียวกันกับรถโตโยต้าที่ยุโรปเขาใช้กันเลยเป็นโครงสร้างเดียวกันแพลตฟอร์มเดียวกันนะคะ ซึ่งไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟตัดหมอกก็มีติดไปครบๆ slope สันเหลี่ยมฝากระโปรงตัวแก้มกันชนหน้านะคะ เป็นเรื่องเป็นราวเดียวกัน ไม่มีแยกไม่มีปริแตกออกมาแต่อย่างใด คันนี้ไม่เคยถอดกันชนออกไปทำหน้าดูทำสีด้านหน้าดูยังไงนะคะ รอยต่อตรงนี้มันเป็นรอยที่เรียบสนิทมากนะคะ พี่ๆท่านไหนไปดูรถมือสองนะ ไม่ว่าจะถอดออกไปทำหน้าเก็บงานเบาเก็บงานหนักก็แล้วแต่นะคะ เวลาประกอบคืนเนี่ยมันมันประกอบไม่เรียบสนิทแบบนี้หรอกนะ ซึ่งคันนี้นะคะถือว่าเอาไปแล้วเนี่ยคือ ใช้งานได้เลย รับรถมาแล้วเนี่ยใช้งานได้เลย ซึ่งข้อดีของมันก็คือได้เป็นรถที่สีเดิมโรงงานค่ะ ห้องอบโตโยต้าดีที่สุดแล้วนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้นะ ติดต่อแซมมาได้เลย ศูนย์ เก้า หก แปด สอง ห้า หก หก สี่ เจ็ด นะคะ ด้านหน้าเซ็นเซอร์มีให้ทั้งหมด สี่ จุด ด้านหลังอีก สี่ จุดนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะ กลัวชนนะคะ ขับรถไปแล้วแบบว่าไม่กังวลนะคะ ขับรถไม่ค่อยแข็ง กล้องถอยก็มีไปให้ เซ็นเซอร์หน้าก็มีติดไปให้ เซ็นเซอร์หลังก็มีติดไปให้นะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ ได้เป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นะ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซูมเข้าไปดูด้านในนะคะ ด้านในตรงนี้นะคะ โครงหลักรถเดิมแท้แน่นอนนะคะ รอยต่อเดิมๆจากศูนย์นะคะ ตัวโช้คเนี่ยคือรอยแต่งแต้ม คิว ซี เดิมจากศูนย์เนี่ยยังคงติดอยู่นะคะ คันนี้คือเป็นโช้คเดิมโรงงาน ช่วงล่างนุ่มโครงสร้าง ที เอ็น จี เอ ปรับอิสระทั้ง สี่ ล้อนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะ อยากได้ CH-R เอาไว้ใช้งานนะคะ พี่ๆท่านไหนชอบรุ่นนี้อยู่แล้วนะ มาจัดคันนี้ได้เลยนะคะ ราคาเปิดตัวป้ายแดงเนี่ยก็คือล้านกว่าบาทนะพี่ๆราคาเปิดตัวป้ายแดงล้านกว่าบาทเลยนะคะ แต่คันนี้นะเพชรยนต์นำมาหั่นราคาให้แล้วกว่าครึ่ง กับเลขไมล์แค่นี้นะคะ เป็นรถหน่วยงานด้วยเข้าศูนย์ตลอดนะคะ ท่านไหนสนใจห้ามพลาดเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ช่วงท้ายนะคะ ทรง CH-R เนี่ยคือไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ เป็นทรงคูเป้สองประตูนะคะ ด้านหลังเนี่ยคือถ้าสำหรับเด็กเนาะอาจจะ เด็กที่เป็นเด็กตัวเล็กๆนะคะ อาจจะเปิดไม่ถึงแต่ว่าสำหรับคันนี้นะคะทรายคิดว่ามันเป็นรถที่เหมาะที่จะใช้สองคนมากกว่า เพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เป็นทรงแคบ เพราะว่าแผงประตูมันยกขึ้นด้านบนตรงนี้นะคะ ท่านไหนไม่ได้ซีเรียสนะ อยากจะเอารถไปไว้ใช้งานแบบว่าเน้นขับสองคนนะคะ แฟนกันสองคนอะไรประมาณนี้ก็คือคันนี้ทรายแนะนำเลย แต่ถ้าถ้าพี่ๆท่านไหนไม่ได้ซีเรียสก็คือมันถือว่าก็พอใช้ได้นะคะ อาจจะแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเนาะแต่สำหรับทรายทรายคิดว่ามันเหมาะที่จะใช้หนึ่งคนหรือสองคน เต็มที่สามคนอะไรประมาณนี้นะคะ สนใจรีบยกหูโทรมาหาทรายได้เลย ราคาดีแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยแน่นอนเบอร์ ศูนย์ เก้า หก แปด สอง ห้า หก หก สี่ เจ็ด นะคะ ช่วงท้ายนะคะคันนี้ ท้ายเดิมแน่นอนดูตรงไหนนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ยกปุ๊บขึ้นมา อ่ะเปิดมาแล้วนะคะ ช่วงท้ายตะเข็บเนี่ยเดิมๆเม็ดอาร์คคมๆกลมๆสวยๆนะคะ ตรงนี้เลยพี่ๆเราต้องแยกก่อนนะคะ ระหว่างตัวโครงหลักนะคะ ตรงนี้กับ body ด้านนอกนะคะเคาะแล้วเป็นเสียงที่ก้องกังวานแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็เอามาประกอบเป็นจีบเสร็จปุ๊บเนี่ยรอยเขาเรียกว่าเย็บเนาะเย็บเดิมๆจากศูนย์รอยเย็บเม็ดคมๆกลมๆสวยๆเลย ตัวชงตัวโช้คใดๆนะคะ ไม่เคยมีการขันไขตัวน็อตเป็นน็อตเดิมๆทั้งหมดนะคะ ตรงนี้นะคะตะเข็บฝาท้ายเป็นงานเดิมนะคะ ตรงนี้นะถ้าสมมติเคยโดนชนท้ายมาเม็ดอาร์คไม่อยู่แล้วนะมองไม่เห็นเลยนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะจิกแล้วก็ยังเป็นรอยเล็บอยู่เขาเรียกว่าซิลิโคนเดิมๆจากศูนย์นะคะซิลิโคนมันจะทรงนิ่มแต่นิ่มไม่มากนะคะ จิกก็ยังพอเป็นรอยเล็บอันนี้คือเป็นซิลิโคนเดิมจากศูนย์ช่วงท้ายไม่เคยโดนมาแน่นอนคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะพี่ๆนะเป็นรถหน่วยงานนะคะ ตามสำเนาเล่มเนี่ยชื่อผู้ครอบครองเป็นชื่อบริษัทแบบถูกต้องเลยแบบชัดเจน ไม่มีชื่อบุคคลเป็นชื่อครอบครองนะคะ ท่านไหนสนใจนะไซบอกเลยว่าห้ามพลาดเพราะว่ารถคันนี้รถเข้าศูนย์ตลอดนะคะรถเข้าศูนย์ตลอดไม่ใช่รถบ้านที่บางทีอยากเข้าก็เข้าไม่อยากเข้าก็ไม่อยากไม่เข้า ไม่อยากเข้าก็ไม่เข้าอะไรประมาณนี้นะคะ อย่าอย่าพลาดนะไซบอกเลยเพราะว่าถ้าอยากได้แล้วเนี่ยคือมันต้องมันต้องจัดแล้วอะคันเนี้ยเพราะว่ามันสวยมาก ดูคิดว่ามันมันมันคุ้มมากนะ เพราะว่าตัวสีใดๆเนี่ยคือมันไม่ต้องทำมันต้องมันไม่ต้องเอาไปทำต่อเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของภายในนะคะคันนี้ฟังก์ชันช่วงหน้าเนี่ยคือใช้งานครบครันมาก ไม่ว่าจะเป็นตัว Airbag เนาะคันนี้มีทั้งหมด เจ็ด ใบนะคะ แล้วก็ตัว Air เนี่ยคือเป็น Air Auto ปรับแยกซ้ายขวานะคะพี่ๆถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ ฝั่งฝั่งซ้ายหนาวก็คือปรับได้เลย ฝั่งขวาหนาวก็คือปรับได้เลยนะคะ ปรับแยกกันได้นะ ตัววิทยุนะคะสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้อย่างเช่น ฟังก์ชันใดๆนะคะมีมีเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ต่างๆนะคะ แอปเมนูเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์แล้วก็มาเด้งที่หน้าจอตรงเนี้ยได้เลยนะคะ แต่เราก็ต้องเชื่อมต่อก่อนเนาะประมาณนี้บลูทงบลูทูธนะคะ media อะไรใช้งานได้เยอะมากนะคะ แล้วก็มีกล้องถอย มีกล้องถอยให้ได้ใช้ด้วยนะคะ ในเรื่องของเอกสารนะคะที่ทรายแจ้งไปว่ามันเป็นรถหน่วยงานแท้เดิมแน่นอนเนี่ยก็คือดูตรงนี้นะคะสำเนาเล่มนะ ชื่อผู้ครอบครองนะคะเป็นชื่อบริษัทนะคะ ชื่อบริษัทนี้เลย แล้วก็ผู้ครอบครองด้านล่างไม่มีนะคะ ผู้ถือกรรมสิทธิ์เพียงคนเดียวเท่านั้นลำดับที่หนึ่งเพชรยนต์จะเป็นลำดับที่สองนะคะ หรือพี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้ สามารถแจ้งมาได้เลยเดี๋ยวทรายจะโอนจากลำดับที่หนึ่งไปหาลูกค้าเป็นลำดับที่สองได้เลยนะคะ อุปกรณ์อุปกรณ์ใดๆมีไปให้ครบคู่คู่มือนะคะ มีให้ครบๆเลยนะคันนี้ครบมากสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์นะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองร้อยเจ็ด กิโลนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นสองร้อยเจ็ด กิโลเท่านั้นนะคะ รถเข้าศูนย์ตลอดไม่ต้องกังวลเลย ไมล์ขนาดนี้นะคะสำหรับเครื่องยนต์นี้นะคะ ถือว่าน้อยมาก ถือว่าเป็นเพียงแค่เริ่มต้น เพราะว่ารถแบรนด์นี้เนี่ยแล้วก็เป็นรถที่เป็นเครื่องยนต์เดียวกันกับ อัลติสด้วยนะคะ อัลติสเครื่อง หนึ่งจุดแปด สังเกตพี่ๆแท็กซี่เขาวิ่งได้เป็นล้านกิโลนะคะ ล้านกิโลยังคงวิ่งได้อยู่นะคะ ซึ่งคันนี้หนึ่งแสนสามหมื่นเท่านั้นเองเพิ่งจะแค่เริ่มต้นนะ ถือว่าน้อยมากนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่ม แปดพันเก้าร้อย เท่านั้น ซื้อสด ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน รอบที่แล้วพี่ๆท่านไหนไม่ทันนะคะ รีบมาจัดคันนี้ได้เลยนะ มาเร็วไปเร็วแน่นอนสายรับประกันเพราะว่า CH-R เข้ามา สิบ หมด สิบ แน่นอนสำหรับที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ร้านเราอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร ย่านมีนบุรี ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งนะคะ อยากมาทดลองขับ อยากมาดูตัวเครื่องช่วงล่างเองทรายเรียนเชิญเลย แล้วโทรมาหาสายได้เลยนะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า หก แปด สอง ห้า หก หก สี่ เจ็ด นะคะ ในส่วนของ ในส่วนถัดไปนะคะ ตัวเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ ตัวเครื่องยนต์นะคะ เครื่องเกียร์ดูไม่ได้นะ เครื่องเกียร์ต้องยกห้อยดูนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ตัวโครงหลักด้านหน้า มันสวยขนาดไหนเดิมไหมเดี๋ยวทรายพาไปชม ไปดูกันได้เลยค่ะ เปิดฝาหน้าออกมาแล้วนะคะ ฝาครอบเครื่องสภาพสวยใหม่ เครื่อง Dual วี ที ไอ นะคะ เครื่องเดียวกันกับตัว Altis เลยนะคะ ในส่วนของโครงหลักรถนะคะ เบ้าโช้คนะคะ เบ้าโช้คมีร่องรอยเขาเรียกว่าเม็ดอาร์คเนี่ยคมๆกลมๆสวยๆเลย ไม่มีร่องรอยของการชนแล้วก็เคาะออกแต่อย่างใดนะคะ ภายในนะคะ ตัวโคมไฟหน้าใดๆต่างๆ เป็นสีเดียวกันทั่วทั้งหมดนะคะ แบบนี้นะ ตัวนี้นะคะเป็นรอยปาดเดิมๆจากศูนย์นะคะ ตรงนี้นะมันจะเป็นรอยซิลิโคนนะคะ ที่พี่ๆเขาเวลาทำเนี่ยคือใช้มือปาดนะคะ ทุกคันทุกรุ่นเนี่ยมีแบบนี้หมดนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเม็ดอาร์คเบ้าโช้คฝั่งขวานะคะ ก็สวยงามเดินดีปกตินะคะ ไฟหน้านะคะ ยี่ห้อไฟหน้าก็คือไทโคยิโตะนะคะ งานแท้เดิมตัวขาไฟหน้าไม่มีแตกหักแต่อย่างใดนะคะ ด้านหน้าแผ่นบังลมตรงกระจังหน้าก็ยังคงมีนะคะ เดิมๆนะพี่ท่านไหนสนใจนะคะ อยากได้นะแบตเตอรี่เดี๋ยวทรายจัดการให้ถ้ามันเก่าเกินไปเดี๋ยวทรายดูแลให้นะคะ ตัวน้ำมันเครื่องเราจัดการให้อีกนะคะ พี่ท่านไหนรับรถไปแล้วนะ เอาไปใช้งานอย่างเดียวเรา service ให้ลูกค้าครบทุกจุดนะคะ ท่านไหนสนใจรีบยกหูโทรมาหาทรายได้เลย ศูนย์ เก้า หก แปด สอง ห้า หก หก สี่ เจ็ด นะคะสำหรับวันนี้นะคะทรายกับ CH-R คันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ